สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญข้ามมงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 67 มาดูกันสิครับว่าในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นๆ จะเป็นอะไรกันบ้างมารับชมกันรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาคุยกันก็คือเรื่องของ ตัวตน ชาวมีนนั้นนะครับ สุขภาพไม่ค่อยจะแน่ไม่ค่อยจะนอน เพียงแต่ว่า คุณจะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของคุณ ทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของคุณ ก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้งอีก ชาวมีนที่ฝึกสติหรือเจริญปัญญาแล้วก็จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากกว่าชาวมีนปกติอีกด้วย ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของจิตใจของชาวมีน ชาวปลาว่ายทวนน้ำช่วงนี้ชาวมีนมีเรื่องให้คิดหลายต่อหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ของครอบครัว มันจึงทำให้ชาวมีนนั้นจะต้องมีการเขาเรียกว่าเต็มตัวว่า คุณจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับบุคคลรอบข้างนะครับ ที่มีผลประโยชน์กับเรื่องงานของคุณ กับเรื่องธุรกิจของคุณเป็นสำคัญ ช่วงนี้จึงมักจะต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆนะครับ ระหว่างตัวคุณ กลุ่มบุคคลที่มีผลประโยชน์กับคุณ หรือใกล้ชิดคุณรอบข้างนั่นเอง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเตรียมเม็ดเงินนะครับ เพื่อจะวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวของครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นการท่องเที่ยว ในแบบที่ไกลๆนะครับ เที่ยวจังหวัดไกลๆหรือว่าไปเที่ยวในต่างประเทศนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษ แน่นอนว่าชาวมีนมีความสามารถที่จะจัดแจง วางแผนการ วางโปรเจกต์ระยะยาวๆให้กับครอบครัวของคุณ คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกๆของคุณและหลานของคุณ มีความก้าวหน้าในสิ่งที่พวกเขาเลือก หรือคุณเลือกให้และวันดูว่ามันเหมาะสมกับพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ารายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆต่างๆ ความจำเป็นขั้นพื้นฐานต่างๆเนี่ยที่เป็นผลประโยชน์กับคนในครอบครัวของคุณเนี่ยคุณจะจัดแจงจัดหา มาให้ทุกอย่างแบบเรียบร้อย ให้สมาชิกครอบครัวคนอื่นมาวุ่นวายตรงประเด็นนี้ คุณคนเดียวก็สามารถที่จะจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยได้อยู่แล้วนั่นเอง ในเรื่องของการเงินเงินทองของชาวมีนนั้น แน่นอนว่าการเงินของคุณช่วงนี้มักจะมีรายจ่ายเยอะกว่าปกติ จ่ายให้กับเขาเรียกว่า ทุกที่รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ที่คุณคิดว่ามันจำเป็นกับแผนงานระยะยาวของคุณ เพื่อให้ตัวคุณเพื่อให้งานของคุณนั้นนะครับ สามารถเข้าได้กับคนในสังคม กลุ่มลูกค้า กลุ่มแม่ค้า กลุ่มตัวแทนต่างๆเนี่ย มันเกิดความ smooth ไหลลื่นในการทำงานในการทำกิจการของคุณ ซึ่งชาวมีนเนี่ยมักจะดูแลค่าใช้จ่ายจิปาถะที่เกี่ยวพันกับเรื่องของปัจจัย 4 ความจำเป็นของครอบครัวของคุณของธุรกิจของคุณเป็นสำคัญนั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าเงินสดในมือคุณนั้นนะครับช่วงนี้มักจะจ่ายออกไปเยอะ เพียงแต่ว่าการจ่ายออกของคุณนะครับ เดี๋ยวหน่อยคุณก็ได้มันกลับมานะครับเพราะคุณถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เป็นการบริการหลังการขายนะครับให้กับกลุ่มลูกค้าเก่าๆที่มีอุปการะคุณช่วยเหลือการค้าของคุณเรื่อยมานั่นเอง คุณถือว่าเป็นการซื้อใจซื้อมิตรภาพซื้อความผูกพันระยะยาวอีกด้วย เงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นหรือเงินเครดิตการค้าของคุณนั้น นี้มักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของการหาโอกาสใหม่ๆทางการตลาด การหากลุ่มการค้าใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งกลุ่มธุรกิจเดิมๆเนี่ยที่คุณในประเด็นที่ยังทำอะไรไม่สำเร็จในบางอย่างเนี่ยคุณพยายามสานต่อให้มันสำเร็จลุล่วงมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการให้ตัวแทนการค้าของคุณกลุ่มลูกค้าของคุณหรือชื่อเสียงทางการค้าของคุณทุกอย่างเนี่ย เป็นไปในทางบวกทั้งหมดนั่นเองนะเพื่อ ผลประโยชน์ในหลายทางเนี่ยจะได้เป็นตัวชูโรงแห่งความสำเร็จของธุรกิจของคุณเป็นสำคัญอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน แน่นอนว่าการงานของคุณอยู่ในช่วงที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด คุณก็มีหน้าที่ในการเก็บรายละเอียดต่างๆในเรื่องของขั้นพื้นฐานของธุรกิจของคุณให้มันสะดวกให้มันเรียบร้อยให้มันไร้ปัญหา ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับหรือผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องโฟลว์มันต้องไหลลื่นนะครับเพื่อให้ธุรกิจของคุณเดินหน้าอย่างไม่สะดุดนั่นเองเพียงแต่ว่าบทบาทในเรื่องของการจัดแจงเรื่องของธุรกิจเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องทำหน้าที่แทน คนอื่นนะครับที่สุขภาพไม่ดี แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการงานของคุณก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาของชาวมีนเป็นอย่างไรล่ะคำตอบก็คือคุณต้องการการงานที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในเคสที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และคุณอยากให้สิ่งที่มันมารบกวนจิตใจของคุณในการทำงานเนี่ย มันมาลายหายไปซะสิ้นนั่นเองนะครับเพื่อคุณจะได้มีสมาธิจดจ่อในการทำงานแบบดีมากยิ่งขึ้นและทำงานสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน ชาวมีนมักจะรู้สึกว่าความรักของคุณนั้น ดีมากยิ่งขึ้น แม้ว่าพวกคุณจะเจอเรื่อง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แต่สิ่งแย่ๆต่างๆนั้นมันก็มลายหายไปเยอะ และคุณมองว่าความท้าทายใหม่ๆในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะต้องมีการเติมเต็มโดยการเขาเรียกว่าคุณอาจจะวางแผน เชื่อมสัมพันธไมตรี เชื่อมความหวานในชีวิตรักให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยการไปเที่ยวนอกสถานที่ให้มากยิ่งขึ้น ไปเปลี่ยนบรรยากาศไปสูดอากาศดีไปเอาโอโซนดีๆเข้าปอดมากยิ่งขึ้นเพื่อความสบายใจในตัวคุณและคนรักของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะคุณมองว่าการเปลี่ยนสถานที่เป็นการรีแลกซ์ในเรื่องของความรักขจัดความเครียดขจัดความทุกข์ในใจที่มันค้างๆอยู่เนี่ยให้มันหายไปนะครับแล้วก็จะทำให้ความรักของพวกคุณ ดีวันดีคืนมากกว่านี้อีกด้วยคุณคิดเช่นนี้ประมาณนี้ ส่วนชาวมีนที่ยังไม่มีคู่นะครับยังไม่มีคนรักนะครับคุณก็อาจจะวางแผนนะครับที่จะไปกับเพื่อน สนิทหรือกลุ่มเพื่อนที่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วเนี่ยแต่คุณอยากจะล็อกเป้านะครับหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนั้นเป็นพิเศษนะครับคุณก็อาจจะแกล้งฟอร์มนะครับทำเป็นวางแผนไปท่องเที่ยวด้วยการเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อคุณจะกระชับความสัมพันธ์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับคุณคาดหวังว่านะครับทริปท่องเที่ยวในครั้งนี้นั้นนะครับจะนำพามาซึ่งความรักครั้งใหม่ของคุณก็เป็นได้นะครับคุณคิดเช่นนี้ประมาณนี้นั่นเองแล้วความรักที่คุณปรารถนาเป็นอย่างไรล่ะคำตอบก็คือชาวมีนต้องการที่จะได้คนรักที่ ปากไม่จัดเขาเรียกว่าพูดจาแล้วเกรงใจกันและอยากให้ปรับลงในข้อด้อยในบางเรื่อง ให้มันดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเรื่องของชอบนอนกรนเสียงดัง จะทำอย่างไรเพื่อให้สิ่งแย่ๆเหล่านี้มันไม่มารบกวนเวลาพักผ่อนของคุณหรือเวลาส่วนตัวของคุณอีกด้วย มาดูในมุมภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวมีนว่าเป็นพวกที่ไม่ค่อยยอมเปิดเผยตัวง่ายๆไม่ค่อยมาออกงานสักเท่าไหร่เป็นพวกที่ชอบทำงานอยู่เบื้องหลังซะมากกว่าพวกเขามองคุณประมาณนี้นั่นเอง ในมุมโอกาสและโชคลาภของชาวราศีมีน โชคลาภของคุณเกิดจากการที่คุณได้เรียนรู้ได้วิจัยข้อผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมานั้นว่า มีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดหรือเปล่าตรรกะทางความคิดบางอย่างที่มันผิดพลาดหรือเปล่าแล้วคุณนำข้อด้อยในประเด็นเหล่านั้นเนี่ย มาทำการปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ผลประโยชน์ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหากคุณศึกษาได้อย่างละเอียดแล้วนะครับและทางบ้านมาดีแล้วแล้วก็โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานก็จะมีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในมุมต่อไปมาดูในเรื่องของตัวเลขนำโชคดาวเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนก็คือเลข 1 เลข 3 และเลข 2 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมีน ดูดวงช่วงหลังตรุษจีน67 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ